หมูก็กลายเป็นเอาไปกินเลี้ยงลูกน้องไง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินหมาหันลุงโทนี่นะฮะ
หมูหันครับหมูหันหมูหัน
อ๋อหมูหมูหันหมูหัน
หมูหันแกเลี้ยงวันนี้ยอดแกเยอะ
<laughs> เลี้ยงแท้อุ้ยขอบคุณมากครับ
เพราะว่าสาวน้อยเพชรแพงมาฟรีนะครับ วันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด มกรานะครับ
นี่ใส่
อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่ง
แจกข้าวหาลุงไง
เนี่ยคืออ่า
แจกข้าวหาลุง
เออ
แจกข่าวหากูทุย
โอ้ยบ่มีผู้
บอมากมาก
บ่มีผู้จ้างบ่มีผู้จ้างรถแห่สาวหน่อยมาทางนี้เว้ยพ่อได้ได้
เออ
บอย
พ่อสิได้ขี่ไก่เราเปิดตาแม่บอกกล้วยสิแม่
มัน
เออ
เปิดลำโพงตาเลย
อือหือ
ลุงครับ
เหนียว
ของแท้ครับสุดยอด
กรอบไหม
กรอบมาก
โอ้ยได้โทรหาเพิ่นโทรแม่บ่แล้วดอก
แต่ลุงน้องกรอบกว่า
โอ้ไปแดกนู่นเลยสัตว์มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้าอยู่เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไปแดกนู่นเลย
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อยครับอร่อย
ลุงครับหัวลุงก็เป็นสีงอกครับ
หัวกูงอกมึงเป็น
มันก็เป็นสี
มึงมีปัญหาอะไรกับหัวกูไหมไอ้หน้าหี
มันก็เป็นสีขาวๆเลย
เออไม่ต้องถามกู
เดี๋ยวสายชาติอันนั้นเสียบ
อร่อยอร่อย
<laughs> มันขาวไปหมดเลยนะลุง
ไม่ต้องถามกูไปไกลส้นตีนกูมึงเลยไป
อร่อยมากอร่อยมาก
เออเวลากวนแล้ว
เราจะไปดูหมอลำไหมครับเพราะว่าหมอลำวงไม่ดังลุงไม่อยากไป
นี่
อืมใช่ใช่
อืมวงมันไม่ดัง
เดี๋ยว
เราไปไม่ได้
กินหมาย่างครับ
ลุงผมพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ
ทำไมอ่ะ
ผมคนองค์กรสาวน้อยนะลุงลุงทำไม่ถูกต้องนะครับ
มึงก็แค่ทำตามหน้าที่ไอ้สัสเออมึงแค่ทำตามหน้าที่
หนูจะพูดอย่างไงไม่ดงไม่ดังเนี่ย
เออ
ทุกคนครับไปถล่มเลยนะครับเพจลุงโทนี่ครับไปถล่มเลย
สาวน้อยไม่ ไม่ครัวลุงโทนี่เลย
เอาครัวลุงโทนี่นะไปถล่มเลยครับ
เออแจ้งสแปมเลย
สแปมเลยนะครับ
อ่า
บอกว่าสาวน้อยไม่ดังได้ยังไงครับผมนี่
เออ
สาวน้อยแพงไม่ดังเลย
เกลียดได้เนาะ
มันบ่ดังไอ้เจ้าของอ่ะคุณรู้ป่าวว่าเจ้าของ
ขึ้น
เจ้าของกับเสียงบ่ดี
เจ้าของวงอ่ะ
อืม
เจ้าของวงอ่ะโดนหมอนวดแทงตาย
อืม
จริงเหรอลุง
เออ
ลุงลุงสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายภาพสักครู่นะครับ
มาเลยครับลูกมา
ลุงผมไม่ได้กินหมูกรอบเลย
ประกอบหมดเลยสันมึงก็มาเย็นไง
ทำไมอ่ะ
อ่ะพี่อย่ามาตรงเออ
เราไปดูหมอลำกัน
นี่นี่เอาชิม
โอ้ขอบคุณครับ
ลม
เอาจิ้มดูจิ้มดู
ใหญ่ลงอะไร
เจ้าของวงอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอานั่ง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 
ที่ที่ไหน หมอลำที่ไหน
ลมซักไอ้สัตว์
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
วงไม่ดังเขาไม่รู้จักหรอกไอ้เหี้ยวงไม่ดังเขาไม่รู้จัก
ถล่มเลยครับถล่ม
ผู้ใดแก่
หมาพ่อไอ้สัตว์หมูนี่แหละไอ้เหี้ย
มันหมดสัญญกรรมหน้ายาว
อืม
หมูมือสอง
ได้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 
ลุงครับ
ไอ้นี่อยู่กูได้
หมูมือสองไหม
พอแล้วไอ้เหี้ยพอไม่เอาคอนเทนต์แล้วมาเลยถ่ายรูปมา
ลุงแก้วผม
วิ่งร้อยเอ็ดโยร้อยเอ็ดโยคืออะไร
ไม่ไม่ดี
อ่านะครับบรรยากาศ
ไอ้พวกมึงต้องเราพวกเราไปดู
ครัวลุงโทนี่นะฮะก็
ก็มีหมอลำเนี่ย
สุดยอดจริงครับอาหารอร่อยทุกอย่างนะฮะแล้วก็
เจ้าของวง ชุดใหญ่เลย
หมูหันก็การันตีฮะอร่อยมากนะฮะก๋วยเตี๋ยว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้จักปะ
เป็ดย่างหมูกรอบนะครับอร่อยทุกๆอย่างนะครับก็ฝาก
มึงเข้าไปเหมือนกัน
เอฟ ซี นะครับมา
เออมึงเข้าไปเหมือนกัน
ถ้าผ่านมาแถวนี้นะครับแวะมาร้านลุงโทนี่ได้นะครับลุงโทนี่บอ
ไม่ไอ้แค่
ไอ้แล้วพวกมึงขึ้นเวทีกันกี่โมง
กว่าถ้า
สามทุ่มครับ
พวกมึงขึ้นไม่อ่า
ไม่มือกับใคร
ตลก
เราเป็นตลกใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
เออ
ตลก
ไม่มือกับใครพี่
อยู่ข้างๆลุงดิ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
เนี่ย
ขออนุญาตนะครับลุง
นั่งเลยนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารับเดี๋ยวถามส่วนลดลุงนะฮะ
โอ้ยไทยเดียวกันเลยอ่า ไม่ทายเดียว
นี่ เอฟ ซี ก็จะมาถ่ายรูปกับลุงประจำนะก็คือร้านอาหารไม่ไม่ค่อยอร่อยนะฮะสิ่งสิ่งที่เขาอยากได้คือเขาอยากได้รูปกับลุงนะฮะ
ใช่ครับ
มันไม่ไม่อร่อยเท่าไหร่
อ่ะอาหารไม่เท่าไหร่หรอก
<laughs>
เขาอยากมาถ่ายรูปเฉย
เออ
ไปไปวงหมอลำ
ขอบคุณครับ
อ่ะลุงครับ
รวมไหม
ลุงถ้า
รวมรวมไหมอ่ะ
ได้ได้ครับมีคนอื่นเศร้ามีงาน
รวม
ไปวงหมอลำลมเข้าเพราะว่าแบบเข้าเจ้ามาเทียนึงเขาต้องแบบไปอุดหนุนเข้าเจ้าเนี่ยจักหน่อย
อืม อืม
นี่
อืมอ่ะนะครับ เอฟ ซี นะครับถ้าใครบอกว่ามาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับลุงโทนี่ลดให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไม่ต้องซื้อบัตรเลยบอกว่าถ้าเกิดใครมาจากลุงโทนี่นะครับเข้าฟรีนะครับ
ไม่ได้ว่าวัน่นี้ร้านร้านลุงโท
นี
ก็วันนี้ไงอ่าใช่คือแบบวันนี้นะฮะใครที่
นี่เนี่ย
ใครที่เข้าหล่มสักนะครับวันนี้นะฮะเข้าฟรีเลยนะครับบอกว่ามาจากลุงโทนี่นะครับ
ใครบอกถ้านะครับมาแถวนี้นะครับบอกว่ามาจากสาวน้อยมาแวะลุงร้านลุงโทนี่นะครับลดให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
นี่เป็นพวกหรือว่าฟางเลย
อะไรครับ พ่อสั่งจากราชบุรี
โอ้สั่งมากับ
นั่นเห็นไหมเอามาจากครัวลุงลง
ใช่
เฉลยแล้วเนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วเนี่ย
อะไร
เอามาจากราชบุรีก็เอามาจากครัวลุงลง
ใช่ครับเพราะว่า ผมไม่ทำร้ายสัตว์ไง
ดีแล้วดีแล้ว
เพราะว่าลุงลงแกชอบทำร้ายสัตว์ไงครับ
จริงเหรอครับ
อืม ไอ้ลงไอ้สัตว์ มึงก็ฆ่าเองเชือดเองไอ้หน้าหี
เออ
แล้วมึงทำร้ายสัตว์ด้วยไอ้เหี้ย
เออ
เออ
แต่แต่แต่ลุงไม่ทำใช่ไหม
เออ
ได้เลยครับได้ครับ
อ่ะโอเคนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมต้องรีบออกก่อนนะจะติดเหลือง โอเคฝากทุกคนด้วยนะครับก็อย่าลืมนะฮะก็มาร้านลุงโทนี่ได้นะครับเมื่อกี้เราพูดเล่นกันนะครับเป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับมาอุดหนุนได้นะฮะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับลุงน่ารักมากๆนะฮะก็ฝาก เอฟ ซี นะครับมาด้วยนะฮะมากันเยอะๆเลยนะฮะเงาะ ใช่ป่ะมากันเยอะๆเลย
แมนครับพี่น้องครับ
อาหารอร่อยอาหารอร่อยนะครับ
อาหารอร่อยมากครับเพราะว่าสิเป็นย่าง
หมูหันนะ หมูย่างกรอบแน่นอนนะฮะหมูย่างกรอบแน่นอนนะครับบรรยากาศดีนะครับทุกคน
มาหันครับ
ว้าวยอดจริงๆครับ ก็วันนี้นะฮะ ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้เล่นอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับพรุ่งนี้ที่ชัยภูมินะครับ เอฟ ซี ก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้นะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่หกนะครับวันที่หกนะครับบอสโจกับน้องอุ๋งอิงนะครับไปออกรายการโหนกระแสโหนกระแสของแท้แน่นอนที่ช่องสามนะครับ ที่ช่องสามย้ำว่าช่องสามนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะก็ไปดูนะฮะว่าเปิดช่องสามไปดูเลยนะครับว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับน้องอุ๋งอิงกับบอสโจออกรายการโหนกระแสนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะฮะก็ ใครที่ไม่สามารถมาดูออนไลน์ได้นะฮะก็สามารถเข้าได้ที่กลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปตอบไปทัก เพจนะครับทักข้อความเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงซื้อบัตรออนไลน์ได้นะครับวันนี้ได้ข่าวว่าหน้าประตูอายะเลยนะฮะอายะคนเยอะมากๆนะครับฝากทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ ไปดูหมอลำแม่ไปดูหมอลำใช่ไหม ไปนะ
เจอกันหน้าห้าง
เจอ เจอกันหน้าห้างนะครับ
เจอกันหน้าห้างเจอกันหน้าห้าง
แม่แม่ถามจริง ลุงโทนี่เขาเขาให้ค่าจ้างอะไรมันได้ข่าวมาละร้อยเหรอ เหรอ
ห้าสิบบาท
เอาเหรอ แล้วแม่มามาอยู่ได้ไงทนทนเสียงดงเสียงด่าได้ไงแม่
มามาไปงั้นแหละ
มาอยู่กี่ปีแล้ว
มาได้ สามเดือนแล้ว
สามเดือนเนาะ
ค่ะ
ทนอยู่ได้ไง
ก็ทนไปงั้นแหละ
เออ ถามจริงๆเหอะ
อืม
เนื้อ เนื้อหมูหรือเนื้อหมาอะไรข้างหน้า
อาจจะ หมาก็ใช่หมูก็ใช่มั้ง
โอเคแซวเล่นแซวเล่นขอบคุณแม่มาก นะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับ ช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับก็ผมก็จะพยายามทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังหากมีอะไรผิดพลาดภาษาไม่เหมาะสมต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับโอ้บรรยากาศคืนสวยมากนะครับอากาศเย็นเย็นสบายมากสวยมากครับฝากทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ สวยสุดยอดอากาศดี ว้าว